ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกก่าด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับบมบาบุงมกันในรายการอุบิตตีวีกัรน่หล <im EE rika> ังจากติว่ามาให้ก <caminho> ันไปประมาณเกือบสองสามวันนะครับ2าสองสามสี่ห้าวันนี่แหละนะก็กำลังเร็วๆครับนะช่วงนี้อาจจะแบบเสียงอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมึนๆอุนๆนะครับแวบอกว่าตอนนี้นี่ง่วงมากเลยง่วงจุงเบยมันเข้าเซิร์ฟอะไรได้มัางเนี่ยนอกจากมีกินเนอร์เนี่ยฮะ หิวงี้ป้าเหยียดป้อมเหยียดแมมนะอยากจะหาปืนมาเตรียมไว้ะฮะแล้วก็จะทำให้ตัวเองเลเวลสูงสูงทีฮะให้ตัวเองได้ไปโหมด PP พีเทีเออไม่ต้องเที่ยม,มานั่งหมกอยู่กับเซิร์ฟ PK นะเบื่อแล้วนะฮะส่วนมากเนี่ยผมจะแคสได้ตอนเวลาประมาณสักช่วงตีหนึ่งตีสองนะครับเป็นช่วงเวลาที่ง่วงมากฮะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่สามารถแคสเกมได้เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยแถวบ้านก็จะเสียงดังนะฮะไอ้นี่มันจะขับชนกูหรือไงะฮะไปไปไหนก็ไปเลยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่านะกูรู้มันขับรถชนกันได้นะ จะขับรถชนกูใช่ไหมเนี่ยเสียงอะไรเสียงอะไรมาได้ยินเสียงอ๋อนู้นเขาอ,อยู่ตรงน,นู้นเขาอยู่ตรงน,นู้นโอ้โหนี่จะเป็นเซิร์ฟพีวีพีนี่ยิงแล้วมันไม่ได้ยินเสียงรถเลยโอ้โหไม่กล้าเข้าไปกลัวมันขับรถชนนะ่ะขับรถชนนี่มีมันเลยนะบอกไว้เลยนะโอ้โหเราเจอมนุษย์หนึ่งคนนะากำลังเดินมาอ,อะไรวะพูดเลยของมันวะ ไอผู้หญิงนี่ว่าผู้หญิงนี่ว่าโอ้กำลังตามหาน้ำเหมือนกันครับนั่นคุณที่เดินอยู่บนถนนพูดหรือเปล่าน่ะโอ้เจอผู้หญิงกว่าผมกัจะไปหาน้ำตรงนู้นนะครับที่ว่าอยู่บริเวณทางนู้นน่ะไปด้วยกันป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้โอ้โหโอ้โหมึงวิ่งมาอย่างนี้ นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอเคเดี๋ยวใช้แบนเดจสักนิดหน่อยแล้วกันเออชื่ออะไรล่ะเออชื่อบูมครับชื่อแอนตี้นะอ่าครับเฮ้ยเราได้ฟาสเตอร์แล้วผู้หญิงด้วยจัดการครับเคลียร์แบบรอรอนี่นี่ไอ้เน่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 น่่น่่โชว์ความแม่นให้สาวเห็นเนี่ยนะเน่ยนี่ความแม่นยำให้สาวเห็นมันไง โอ Dante> ้โหพี่บูมนี่สุดยอดเห็นความแมนแม่เลิศแมนสมเป็นแต้นจริงๆอ่าโอเคเราเดินไปทางนี้เลือดเราไม่มีแล้วว่าใครจะเลือดบ้างอ่าโอเคฮะเลือดเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเนเราเราให้ครับเราให้เราให้อ่ะแบนเดนดีเอ็กเลยเรียบร้อยครับหยิบเลยฮะเนีเต็มเปี่ยมเลยเธอแม่เราได้สาวๆมาเดินทางด้วยเอาเธอให้เราหรอเอาเลยครับตามสบายเลยฮะ ครับอ,อนี่คือการกีบสาวอย่างรุนแรงไม่รู้ผนะัวมันข้างๆหรือเปล่า,ง,า,ง,ง,า,ง,างี้หงาางหใหญ่อะมึงงใหญ่ต้องวิ่งไปทางนูน้นต้องไปทางเคียร์วิวอะไปตรงนี้เหรอเออเนี่ยถ้าตรงถ้าตรงไปอีก ประมาณไกลหน่อยนิดนึงอะมันจะมีเมืองเควิวเห็นไหมในแมปตองกดตัวเอ็มเลเห็นไหมโอโ้โ,อโหโอ้โหรู้สึกเธอ,อเเทีอ่ชำนาญเส้นทางมากเอ้าเฮียก็รถชำนาญเส้นทางไงตัดกระโดดลงเฉยเลยเอะลยอะ่อ๋อพอดีกำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับอะไรนะพอดีกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับรู้จักไหมรายการอุปิเซต,ตทีวีเนี่ยห <laughs> ม่ฮะนี่คือการโปรโมทชแนลอะไรนะครับเราเป็นคนแรก ใช่ครับเป็นคนแรกที่คุยด้วยกันแล้วก็ไม่ยิงกันนะฮะต,ตอนนี้ก็ลอังอยู่ในคลิปครับนะขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะตอนนี้นะเราก็มีสาวๆอยู่เคียงข้างกายนะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเธอจะมีแฟนแล้วหรือยังนะครับผมก็ไม่กล้าถามเหมือนกันนะฮะด้วยความเป็นแบบสุภาพบุรุษน,นะครับตอนนี้ก็เป็นการนําทางให้ผู้หญิงนะครับไปสู่การหาน้านะฮะจริงๆก็อยากจะเอาน้ําตัวเองให้นะครับแต่ตัวเองก็ไม่มีน,นะฮะ ไม่อยากจะถามอะไรจังไรนะครับอุตส่าห์เจอคนดีๆนะฮะไกลเนี่ยอีกเอ่อน่าจะเดินเรือประมาณอีกสักสามนาทีสี่นาทีฮะเ่าเดินแบบสปีดไปเลยนะปีดโอเคโอ้ไม่ต้องสปีดก็ได้ละพอาเลือเราหมดแล้วคือค่อยๆเดินแล้วกันฮะตอนนี้ตอนนี้เลือลดยังยออรถแล้วล่ะ มันถึงถึงถึงตรงไหนแล้วถึงบริเวณไหนของเลือดล่ะตรงคออ๋อตรงคอโอเคเดี๋ยวอันนี้อันนี้เอานีกันนงเอาไว้กันไว้แบบเวลาเหลือสักประมาณสักช่วงขาแล้วอะหน้าจอใกล้ๆจะเทาก็ค่อยกดอีกทีแหมตอนนี้เราก็มาถึงเมืองคิวเรียบร้อยแล้วฮะโดยมีสุดยอดเลยอ่ะแหมตอนนี้นะครับเราก็เข้ามากับสาวแสนสวยนะฮะคนหนึ่งนะครับซึ่งก็มานูไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มีความสุขจังเลยครับได้เพื่อนนะฮะย,ยู่ก็ได้เพื่อนเลยนะฮะไม่เป็นไรครับอยู่หลังกมไว้ครับเนี่ยเนี่ยขึ้อย่างนี้มันก็ยิงไม่ได้ละไอ้มันก็ตีเราไม่ได้ละอย่าไปขึ้นรถพวกรถพังอะครับรถพังพวกนี้มันจะปีนขึ้นมาได้แม่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเราจะได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นแล้วนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับมิตรภาพล้วนๆนะครับไม่มีสิ่งใดเจือปนนะครับเป็นโลกที่แสนหอมหวานนะฮะอยากจะมีการเล่นอย่างนี้มานานแล้วนะฮะแล้วนั้นขึ้นไปทําอะไรนะเจ๊ฮะ แขนอ,อ่พาสตา้าโหเก็บกินก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วไปช้อปปิง้งดูซิมีอะไรบ้างเครื่องผลไม้เยอะมากลดการนี่คือ,อนี่จะเอาเข็มไลท์มันทำไมฮะใช,ใช้ใช้เบนเดตนะครับเบนเดตที่ให้ไปถ้าว่าเลื่อนรถใกล้จะตายแล้ว,ลว,ลวนี่เราต้องภารกิจคือหาน้ำให้สาวๆนะฮะตอนนี้เฮียแม่ไม่มีเฮี้ยอะไรเล,เลยเหรอในนี้นะ มันไม่คิดจะมีสิ่งใดบนโลกในนี้เลยแหละจะโหดร้ายเกินไปแล้วเคตอนนี้เรามาอยู่กับกลุ่มผูร้รอดชีวิตโอ้โหเหมือนคุณเล่นเกมเซเวอร์จริงๆไม่ได้เดินไปเดินมาแล้วก็ถูกยิงตายรู้สึกเป็นอะไรที่แบบดีใจเลอเกินแหมนี่คืออะไรเนะี่ยไก่ใส่ผ้าไหมไข่สองใบหนึ่งบาทห้าสิบแหมมันกับตอนนี้เราเจอมิตรภาพที่ดีๆในอินเทอร์สเตชันนะครับเกมนี้นี่ไม่จำเป็นต้องยิงกันเองเสมอไปนะฮะเพราะมันไม่ใช่เซิร์ฟฟี เอเดฟอมจะเป็น p ี p ีกูดีตายโอ้งตายห้านานแล้วนะครับนะอินดีจีนดริงมากดใช้ดิโอ้ my goodness นี่แหละมึงนี่แหละที่ทำให้เราตายเพราะเราโลดเดียวเพราะเราโลเดียวมันจะเริ่มเริ่มมึนๆแล้วนฮะนี่ดื่มมาก่อนเล่นหรือเปล่านี่ยฮะอืมนี่ก็เป็นผู้โชคดีนะครับที่ได้โคอักับเรานะฮะเอาเอาเอาปืนลั่นเอา ใช่นะตอนนี้เราก็มีกระสุนยอยู่29นัดนะฮะเป็นอะไรที่แบบบุดหิจใจพอสมควรนะแต่ว่าเราก็ยังมีปืนกลสองไรนัดอยู่น,ยนะครับแหให้เลือเราขอโอ้โหไม่เป็นไรครับไม้ไมจะเลนตื่นตันหัวใจอะพูดอย่างนี้นี่โอ้โหพี่บูมนี่นานๆน,นี่จะได้เสียงอะไรดีๆอย่างงี้โอ้โหตื่นตันหัวใจไม่อยากจะร้องไห้แล้วเกิดปกติเจอแต่คนไล่ยิงไปถามเขาคนดูดีไม่ก็ถูกไล่ยิงอีกที่สัตว์เนี่ย อินฟลูเอนเซชันครับไม่ใช่เป็นเกมยิงครับเป็นเกมมิตรภาพผมบอกแลว้วมิตรภาพมีจริงกระสุนเลนคนละเท่าไหร่ครับเนี่ยสองคนเนี่ยมผมเลยยี่สิบเก้าอแล้วก็มีปืนสองร้อยนัดอยู่กระบ,บอกนึงไม่น่าจะสู้บอสได้หล่ะไอตรงนั้นนี่คนเหมือนกันนี่นะ <ขอ S 1> นุ่นนเห็นปะขอไปข้าวขอดปข้าวสวัสดีครับพอจะพอจะมีน้ำมั้งไหมครับมีอยสองขวดแบ่งกันมาครับผมครับผม ขอสักขวดให้ผู้หญิงเนี่ยฮะที่ว่าใส่ชุดเปล่าเนี่ยฮะรอเคไม่ครอบมองเราติดเชื้อมีเข็มไหมอ่ะเข็มยังไม่มีครับมีแต่น้ำมีมีมีไอ้ผู้หญิงนี่ถือปืนพกครัขอเข็มบาเข็มบาเข็มบ่าเข็มด้วยก็ได้ครับให้เขาหน่อยขอบคุณมากครับมีแตดมีดพกคว้าคนไหนคนไหนเข็มบ่า นี่ครับคนคนที่ถือปืนพกครับไอ้คนเนี้ยคนเนี้ยแหมตอนนี้นแล้วก็มาเจอกลุ่มผู้รอดชีวิตนะฮะเป็นอะไรที่แบบสุดๆเลยขอข้อมอลครับผมผมนี่นี่นี่ตะเวนไล่ทุกในในเมืองหรือยังครับหรือว่าย<ม>ังไม่ได้เป<ม>็นตำรวจดิเพิ่งเข้ามาค,ครับโอเคงั้นไปไปพร้อมกันเลยก็ได้ครับครับผมยาในบ้านนี่โอ้โหแหมสุดยอดครับกลุ่มใหญ่อยู่ก็ได้กลุ่มใหญ่เฉยเลยมาเจอวะเจออะไรบ้างไหมในห้าง นี่เป็นเซิร์ฟพีวีพีที่ไม่กล้าเข้ามาเนี่ยนะโอเคนะตอนนี้การรักษาสุขภาพร่างกายนะครับเป็นอะไรที่สมควรกระทําเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าในสถานการณ์อย่างนี้ครับน้ําและอาหารก็ไม่เพียงพอนะฮะบ,บางทีเราสามารถเก็บอะไรได้ควรจะเก็บไปนะฮะอย่างเช่นพวกนี้ควรจะเก็บไปเลยฮะคนอื่นอาจจะแบบว่าเติมแล้วก็ซื้อพวกเอ็มไอกินแต่ว่าสําหรับเราแล้วนะครับบางทีการเล่นอย่างนี้ครับเป็นการเล่นอีกแบบหนึ่งที่สนุกมากเหมือนกับได้เซอร์ฟเวอรจริงๆนะครับสนุกมาก ตอนนี้เราเข้ามายู่บริเวณในตัวเมืองเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวก็คงจะหาของมาเลน,ๆๆนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นการเดินทางที่สุดยอดจริงๆนะฮะชอบมากจริงๆ<ล>ครับว่าไงครับเราเป็นคณะกเนี่ยไม่ครับไม่ไม่ไม่เล่นกันสนุกสนุกนะช่วยกันอะไรก็ได้ก็ช่วยกันนะอืมรู้สึกแถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับนะมันมันจะว่างเปล่ามันจะ empty มากเลยในะแถวนี้เนะี่ยไอ้ข้างบนนั่นน่าจะมีอะไรนั่นอนะเห็นปะ่ะไหนอะหลแล้ว ก็ใหญ่เดินน้ำสิครับเจ๊นี่นี่นี่มาเร็วมาเร็วเดินเจ๊เยอะเออเดินตามคุณดืนเลยข้างบนนี้จะจอบพวกปืนพวกมีดพวกนี้ลองขึ้นไปดูเผื่อดอกเองก็บอกใช่มันเหมือนรูปยาคือบอกอะไรเนาะลองซอมบี้นะได้อยู่ตรงไหนกันเนี่ยตีไหมตีไหมตีครับอยู่ตรงอ่ากดไม่ทันเลยครับ เอออยู่อยู่บนเลเวีตรงนี้ครับตรงที่มันขึ้นมาเป็นมีไรออดชีวังเยอะๆเนี่ยดูเต็นตรงเต็นทหารนะครับอ๋อตรงนั้นมีบอสเหรอฮะอ๋อนี่ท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 ี่วิ่งถือนะมาหรือเปล่าไม่ครับจัดการเรียบร้อยแล้วบอสโอเคครับมาจากไหนฮะเนี่ยก็มาจากเมืองนู้นเลยฮะมาจากเซฟโซนบนเลยฮะค่อยๆรัดมาเรื่อยๆโคตรไกลอ่ะไกลสุดสุด มีหาไม่ของผมมีเพียบเลยจะเอาน้ำจะเอาหาเเออมีคนที่ต้องการน้ำมากเลยครับผู้หญิงที่ถือไอเคเนี้ยผมเอายาครับเอาเจ๊เจ๊ลงมาเลยเจ๊โอ้ซุดยอดครับดูดูดูคนเยอะขนาดไหนครับผมขอยาโอ้โหนี่เป็นการเล่นแบบซูเวลแท้จริงเลยนะฮะโอเคตอนนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนของกันอยู่นะครับภายในกลุ่มนะฮะว่าต้องการอะไรบ้างใครขาดหรืออะไรบ้างนะครับเป็นอะไรดีแบบสุดยอดครับนะเกมนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นเกมเราสามารถเล่นแบบมิตรภาพได้เหมือนกันนะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้อมนายบุญก็ต้องลากไปก่อนนะครับใครที่ว่ามาชมมาเลมาโดยก็ตามแต่สมัครดูในในรายการโอปิชัตนทีวีหรือว่าในแชนแนลนะครับเดี๋ยวก็จบตอนนี้ก็ผมก็คงจะวิ่งขึ้นเซฟโซนบทแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ผมนายบุญก็ลาไปก่อนครับกับการเดินทางอังเซนเลยนะฮะได้พิธีเป่าเฉยเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบุญลาไปก่อนครับคลิปหน้าจีดีเอนะจุ๊บๆไปบ่ายจ้าเออผมแอดเฟซคุณไม่ได้อะโอ้ คนชื่อเนี่ยเต็มเลยไม่รู้คนไหนคนไหนเลยชื่อแอนตี้อ่ะนาโมยแกพูดใส่กันนาโมกันพี่ค่ไม่ไม่น้ำไม่น้ำไม่จริงผมไม่เคยพ้องเลยพ้องไม่มัหนีฮายังเลยว่าตีนี้ผมยอมให้คุณขึ้นเลยอ่ะผมยอมให้คุณฟันเลยยอมให้คุณสุดเลสุดสุดเอาป่ะผมยอมให้คุณฟันเลยคือความคัสโนว่าของคนเราเลยฮะ